สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน การใช้คำสั่ง Scale ครับ Scale คือการปรับขนาดของวัตถุนะครับ อย่างเช่นผมอยากจะย่อ ไอ้ตัวนี้หน้าต่างตัวนี้ครับ ตอนนี้ขนาดของมันคือ นะครับเราใช้ dimension ในการดึงดูนะครับ คือ 60 เซนนะครับ ผมอยากจะได้ ให้มันขนาดอยู่ที่ 50 เซนครับ ใช้คำสั่ง sc enter นะครับก็คลิกครอบ วัตถุนะครับ ก็ คลิกขวาออกหาจุด reference นะครับ จุด reference ก็คือ ผมอยากได้จุดนี้ นะครับ คลิกซ้ายตรงนี้นะครับ ดูถ้าเราไม่กำหนดว่าให้มัน เล็กใหญ่เท่าไหร่นะครับ มันจะเป็นเส้นล่างอย่างเงี้ย ต้องกำหนดนะครับ ว่าตอนนี้มัน อยู่ที่ 60 เซนครับ พิมพ์ R นะครับมี reference นะครับ R enter นะครับ ระยะ ที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ คือ 0.6 นะครับ enter แล้วก็ระยะที่เปลี่ยนแปลงพิมพ์ลงไปคืออยากให้ได้ที่ 0.5 นะครับ enter นะครับ สังเกตดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็สามารถนำไปใช้กันได้นะครับ ส่วนรายละเอียด ที่แตกต่างผมจะมีสอนในเวิร์กช็อปอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับ